สวัสดีครับวันนี้พี่โอจะมารีวิวรถดริฟต์ไฟฟ้าครับ
ใช่ครับ
คันนี้ใช้มา น่าจะประมาณหกปี ห้าปีนะ ก่อนพี่โอเกิดนะ ยังไม่พังนะครับไหนขอดูกุญแจหน่อยครับ
นี่จามินเนียนอันนี้ค่ะ
ไหนขอดูช้าๆหน่อย
ของมันคะ
ลักษณะจะคล้ายๆกุญแจรถจักรยานไฟฟ้านะอ่ะลองเปิดดูซิมีแบตเตอรี่นี่หน้าจอก็คือเหมือนรถจักรยานไฟฟ้าเลย อ่ะปิดก่อน เวลาจะเร่งบิดยังไงโชว์สิ
นี่ค่ะ
บิดเหมือนมอไซค์ออแล้วเปลี่ยนเกียร์
บุ้มมุมอันนี้เบอร์เบอร์เปลี่ยนเกียร์
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตรงนี้นะโอเคแล้วเวลาชาร์จชาร์จตรงนี้ครับนี่ขอดูรูหน่อยครับ รูชาร์จหน่อย เป็นสามรูอย่างนี้นะ แล้วใช้อะแดปเตอร์เหมือนพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปข้างหลังเป็นล้อแบบมีไฟวิ่งนะแต่ตอนนี้น่าจะพังตั้งแต่สองสามปีแรก
อันนี้เป็นตาได้ค่ะ คนมองก็ไม่ได้
อ๋อโอเคนี่มีที่วางขาพับขึ้นได้นะครับ ล้อหน้าขับล้อหน้าเป็นไฟฟ้า คันนี้เคยแบตเตอรี่พังไปรอบนึงอ่ะพี่โอลุกสิเก้าอี้ก็พังแต่เก้าอี้ซ่อมเองนะครับ
บอกค่ะ
เก้าอี้ซ่อมเองนะครับ อ่าลองขับให้ดูหน่อยครับช้าๆนะครับ เวลาสตาร์ทรถจะมีไฟข้างหน้าครับอย่างนี้ โอเคลองไปช้าๆอันนี้เด็กอายุสี่ขวบนะครับ ขับได้แต่อันตรายนิดนึงนะต้องเอาขาลงไว้เพราะขาไม่ถึงข้างหน้า จริงๆขาต้องไว้ข้างหน้านะ โอเค จบแล้วครับรถดริฟต์ตอนนั้นซื้อประมาณสองหมื่น ก็ถือว่าทนมากนะครับ ยังไม่พังพังคันเดียวมีสองคัน นะพังคันเดียวอีกคันยังไม่พังโอเคสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ